กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับลีลาวดีนั่นเองในช่วงสุดท้ายแบบนี้นะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ชมประสบการณ์กันไปเรียบร้อยสำหรับผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ลีลาวดีตัวจริงเสียงจริงนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะในกรณีของพี่สวนีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแนะแนะนำ
ครับผม ครับผม ครับ
ให้กับคนในครอบครัวเนี่ย
ครับ
ได้ใช้ด้วยนอกจากตัวเองแล้วอย่างของตัวเองนี่ไม่มีอะไรคือบำรุงร่างกายให้แข็งแรงแต่ทีนี้ปรากฏว่ามันส่งผลในเรื่องของผิวพรรณ
ครับ ครับผม ครับ
อย่างคุณพ่อแล้วก็คุณลูกของพี่สวนีเนี่ยออกไปไดกอล์ฟเนี่ย
ครับ ครับ
แน่นอนครับผิวเนี่ยต้องต้องดำกร้านแน่นอนเพราะว่าต้องตากแดดกว่าจะครบสิบแปดหลุมตีกันสามวันไม่เหลืออะไรเลยครับเพื่อนๆนี่ดำกันหมดเลยแต่ว่าเอ๊ะสองคนนี้ทั้งคุณพ่อคุณลูกเนี่ยผิวพรรณเนี่ยยังเปล่งปลั่งแล้วก็แบบไม่ได้ไปดำแดดอะไรอย่างนั้นเลยทีเดียวอันนี้มันส่งผลยังไงครับสำหรับลีลาวดี
ครับ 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 มันเกี่ยวกับระบบเลือดครับ คือเราต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่า
อืม
ถ้าเราเห็นใครที่หน้าซีดหน้าหมองคล้ำเนี่ยเราคือวิเคราะห์ได้เลยว่าคนนั้นมีปัญหาเรื่องระบบเลือด
ครับ ภายในแน่นอน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเมื่อเราทานเข้าไปอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าตัวของเอนไซม์เนี่ยไปช่วยย่อย
อือฮึ ครับ
ถูกไหมฮะ
คือมันอนุมูลมันเล็กมากว่าอย่างนั้นอือฮึ
ถูกต้อง แล้วมันสามารถที่จะซึมเข้าสู่เซลล์ได้เลย
อือฮึ
แล้วก็ไปดีท็อกซ์สารพิษออก
อ
ในตืลอดเวลาที่เราต้องกินอาหารหรืออากาศที่มันมีอนุมูลอิสระเข้าไปเนี่ย
ม
มันจะมีสารถูกฮะอยู่ในระบบเลือดเราเพราะฉะนั้นเมื่อเลือดสะอาดอะ
โอ้เยอะมากเลยนะครับ อือฮึ ครับ
เลือดสามารถที่จะเลี้ยงเซลล์ได้
อืมได้เต็มที่
ถูกต้อง
นำสารอาหารนำเขาเรียกว่าตัวต่อต้านนะฮะเชื้อโรคต่างๆเนี่ยได้ดีเยอะขึ้น
ถูกต้อง โดยเฉพาะเซลล์ผิวเนี่ย
อือฮึ
คือทุกวันเนี่ยเซลล์มันตายทุกวัน
อามันจะตายไปเรื่อยๆอะฮะๆ
ถูก นี้ถ้าเกิดเซลล์ตายไปแล้วเนี่ย เซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่น้อยกว่าเซลล์ที่ตาย นั่นคือเหี่ยวย่น
อือฮึครับ อ๋อ
หมองคล้ำ แต่ถ้าเมื่อเราทานตัวของลีลาวดีปุ๊บเนี่ย สมมุติเซลล์ตายไปแสนเซลล์แต่เกิดใหม่สองแสนเซลล์
ครับ
มีการแบ่งตัวแบบปลาดาวเรื่อยๆ
คือเพิ่มมากขึ้นอืมริ้วรอยต่างๆนี่ก็
เพิ่มมากขึ้น เต่งตึงแน่นอนนะฮะ
รับรองว่าไม่เห็นแน่นอนอืม
เพราะฉะนั้นสังเกตนะพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหน้าที่หน้าขาวหน้าเด้งหน้าใส
ครับ
ก็คือการขัดเซลล์ผิวเก่าออกแล้วเอาเซลล์ผิวใหม่ขึ้น
คือจะมีส่วนประกอบของพวก เอ เอช เอ บีเอชเอ
ถูกต้องฮะถูกต้อง
อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจากภายในออกมาเลยในการที่จะทำให้เซลล์เหมือนต้นไม้ฮะ
อือฮึ
ใบมันก็ต้องเหี่ยว
อือฮึ
ถูกไหม ใบแก่ก็ต้องใหม่ ใบเก่าก็ต้องขึ้น เซลล์ผิวหนังเราก็เหมือนกันฮะมันก็จะต้องเปลี่ยน
ก็เป็นคล้ายๆกัน
เพราะเซลล์ เซลล์ผิวมันจะเต่งตึงแล้วก็ดูสวย ระบบเลือดการไหลเวียนดี
ก็จะดีขึ้น
ถูกต้อง เซลล์ได้รับสารอาหาร
เขาเรียกว่าดูแลกันตั้งแต่ภายในเลยทีเดียว
นี่คือเราพูดแบบหลักของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราทานอาหารเข้าไปแล้ว
อือฮึ
อาหารที่เราทานทั้งหมดสามารถย่อยเป็นโมเลกุล
เล็กๆได้อือฮึ
เล็กๆและเป็นเชิงเดี่ยวแล้วเข้าสู่เซลล์ได้หมด อุจจาระเราก็จะเป็นสีเหลือง สังเกตเด็กๆฮะมีมี
อืม ครับผม
มีเอนไซม์เยอะ
อันนั้นเขาเรียกว่า มันเต็มที่นะ
ถูกต้อง
คือทุกอย่างทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพต้องออกมาอย่างนั้น
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ถ้าเราทานอาหารเข้าไปที่มันเป็นพิษ
อือฮึ ครับ
นะฮะ เสร็จแล้วมันย่อยไม่หมด มันก็เกิดการเน่า
อือฮึ
ถูกไหมฮะ มันก็จะทำให้ระบบร่างกายเรามีปัญหา
เราก็จะดูดซึมไอ้ตัวของเน่าของเสียพวกนั้นแหละไปใช้อีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้เขาเรียกว่าสังเกตได้ขนาดนั้นเลยทีเดียว
ของเน่าออกไปถูกต้องถูกต้อง นี่คือกระบวนการ ถูกต้องครับ
นะฮะเอาล่ะวันนี้ก็คงจะกระจ่างกันไปนะฮะอีกหนึ่งข้อสำหรับเอ๊ะใครหลายๆคนที่นำผลิตภัณฑ์ลีลาวดีไปใช้หรือว่าไปรับประทานแล้วเออมีแต่คนทักว่าผิวพรรณหน้าตานี่เปล่งปลั่งขึ้นมีรัศมีราศีจับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะได้ข้อกระจ่างและเรียบร้อยว่า
ฮะ ครับ แล้วอายุยืนด้วย
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเขาเรียกว่าชะลอ
เซลล์มันต่อใช่ฮะ
ชะลอการเสื่อมของเซลล์นั่นเอง
ถูกต้อง
ดังนั้นเราก็จะแก่ช้าลง
ถูกต้อง
คือไม่ใช่ว่าแค่ผิวหนังอย่างเดียวนะครับอย่างที่บอกว่ามันดูแลเรื่องของเซลล์ต่างๆ
ถูกต้อง ทั้งระบบฮะ เป็นองค์รวม
ทำให้ สมองของเราตับไตของเราเนี่ยแก่ช้าลงไป
ถูกต้อง ใช่
นะนะครับเรียกว่าส่งผลตั้งแต่ภายในเลยทีเดียว
จากสี่สิบก็เหลือ สามสิบ อะไรเงี้ย <laughs>
ลดลงมาด้วย <laughs> นี่นะครับอ้าวสำหรับใครที่สนใจนะฮะผลิตภัณฑ์ลีลาวดีก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับที่คุณต๋องครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม แปด หก แปด หก ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม แปด หก แปด หก นะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามที่พี่ธนัทก็ได้เหมือนกันที่หมายเลขอะไรครับ
ก็ศูนย์ แปด ห้า หก สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด อันนี้คือกรณีมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะฮะต้องการคำปรึกษาว่ากินแล้วเป็นยังไงอะไรแบบไหนต่างๆผมยินดีที่จะให้ข้อมูลที่เป็นจริง
ครับ อืม อือฮึ
ที่เป็นจริง
ว่าจะใช้ได้แก้ปัญหาจุดนั้นได้หรือเปล่านะครับย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ถูกต้องฮะเพราะเรา ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด
อ่ะโทรมาสอบถามได้
ดูแลองค์รวมครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ธนัทมากๆเลยทีเดียวนะครับที่มาไขข้อข้องใจให้เราในวันนี้อ่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการลีลาวดีกลับมาติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้ใหม่ครับใครที่รักหรือว่าดูแลอยากดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสดใสตั้งแต่ภายในติดตามกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาของผมโอเอธนพลน้ำเพชรแล้วคงต้องลาไปพร้อมกับพี่ธนัทเลยสวัสดีครับ